ผู้เสียมุกเสียใจแห้งที่สุดก็คือข่อยนี่แหละปัญหาตัวเก่าเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก
อื ม โดยโดย
ครึ่งหนึ่งผีครึ่งหนึ่งแล้วถ้าเบิ่งตัวเองเนี่ยย่างไป
อื ม
คือลมพัดลมปลิว
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้ก็อ่าเดินทางมาแต่เมืองไซบุรีพี่น้องเอ้ยพุ่นแหละ อ่าบ่เสียงไปมอบเครื่องของให้ทางอ่าน้องยืนพี่น้องเนาะอ่าซื้อ อ่าของอยู่ของกินไปมอบให้เราพี่น้องเอ้ยอ่าไปแต่ประมาณอ่าเช้าๆพุ่นแหละพี่น้องเนาะ โดยหลังจากนั้นก็ไปมอบแล้วก็ อ่าหวนกลับคืนมาอีกพี่น้องเอ้ย หวนกลับคืนมาอ่าตอนนี้บ่เสียงอยู่ที่บ้านนานุกเขียนน้อยพี่น้องเอ้ยอยู่ที่เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเฮาอีกคือเก่าเนี่ยพี่น้องเนาะ โดยก็มาอ่าเบิ่งอีกครอบครัวหนึงพี่น้องเอ้ยครัวนี้ก็บ่เสียงก็ได้มา อ่าทักทายสบายดีอ่าน้ำเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะก่อนหน้าแต่ว่าอ่าบ่เสียงบ่ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเฮา อ่าเบิ่งนํกันพี่น้องเอ้ย โดยครอบครัวนี้ก็ก่อนหน้าเพิ่นก็ อ่าอยู่ไปได้อยู่เมืองแขวงอื่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้มาลูกจ้างพี่น้องเนาะมาเฝ้าอ้อยให้เขาเจ้าอยู่นี่พี่น้องเอ้ย โดยซึ่งครอบครัวนี้ก็ทั้งบ่เตียงทองเฮาก็ได้มาต่อเติมอ่าที่ส้นที่เซาให้ทั้งอ่าครอบครัวเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะ โดย อ่าแต่ว่าพี่น้องเอ้ยบ่เชียงสิเข้ามามื้อนี้พี่น้องเนาะ ก็คืออ่าครอบครัวเพิ่น อ่าได้ แตกแยกพี่น้องเอ้ยได้แตกแยกห่างจากกันพี่น้องเนาะ โดยอ่าจักเป็นจังไดก็ยังบ่ฮู้เนาะวันนี้ก็บ่เชียงก็สิเข้ามาไปได้ถามรายละเอียดเบิ่งนํกันอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งได้ไปครับไปชมกันได้อเด้อพี่น้อง อ่าโอเคพี่น้องก็ อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยที่ส้นที่เศร้าที่ อ่าพักอาศัยของครอบครัวเพิ่นพี่น้องเนาะ โดยป้าแต่ว่ามารอบนี้พี่น้องเอ้ย อ่าเป็นสังกะสีพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ อ่าต่อเติมเปลี่ยนใหม่ไปแล้วพี่น้องเนาะ โดยซึ่งมาก่อนหน้ากับบ่เสียงมากับอ่าทางบ่เตียงพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นที่มุงที่ส้นเนาะพี่น้องป้าก่อนหน้าถือว่า อ่านักอยู่พี่น้องเอ้ยนักห่วงทุนงในอยู่พี่น้องเนาะ โดยมามื้อนี้ก็ถือว่าเพิ่นได้ ต่อเติมหม่องสีทนที่เสาแล้วก็ดีกว่าเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย อืม โดยแต่ว่าตอนนี้เพิ่นสิอยู่นำกันจักคนยังบ่ฮู้พี่น้องเนาะ อ่ามาอยู่นี่ก็ถือว่าหลายผ้าหลายปีเลยพี่น้องเอ้ย รับจ้างเผา ยันงัวมากินอ้อยพี่น้องเอ้ยก็ อ่านี่แหละเนาะอยู่บ้านนานุเขียนพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวไป อ่าทักทายสบายดีน้ำกันพี่น้องเนาะบ่เสียงก็ อ่ายังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย ที่ส้นที่เช้าเพิ่น คือเงียบเหงาซอยบ่อยแท้นี่เนาะ <laughs> เอ้าอยู่พี่นี่ ป้าตัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย เจ้าของเพิ่นเนาะ อ้าวอ้ายสบายดี
เจ้าสบายดี
ป้าตัวเนาะ
ลกหญ้าอยู่นี่
อืม
ให้มาพริกมาเกลือนี่
โดย
พอได้ เก็บกิน
โดยโดยอ่ะทักทายสบายดีเนี่ยเนาะเอาอ้ายหนีบไม้ฮะนะ หนีบใส่หน้าเอิกเจ้า โดยป้ารกหญ้าบ่นี่ฮะ
เออลกหญ้าแล้วนี่
โดย
มันนี่แหละย้อนเมื่อยแหละปัญหามันรุมเร้าหลายก็เลย หญ้าก็ยังขึ้น <laughs> ตะกี้แปลนคือจังนี่
<laughs> โดยโอ้เนาะ มักพริกมักเขือเจ้าบ่เลยบ่อ้ายนี่ฮะ
เมื่อย แม่นที่ใหม่ลายมือปลูกไว้แหละ
ป้าตัว
เถื่อพี่น้อง
อ่าเนาะ
กลายไปมาผู้บ่มีบัดขอกินน้ำแน่
โดย อ่ามังหุ่งนี่ก็แม่นเนาะ
แม่นเบิด
ของปลูกของพังพี่น้องเอ้ย
ปลูก
โดยโดย
กิน ย้อนความบ่มีนี่แหละอาศัยว่าพอได้เก็บกินน้ำแน่
อืม แม่นอยู่เนาะ อืมก็อันนี้ก็ดีไปอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าเขา อ่าของพวกนี้เขากินอยู่ทุกมื้ออยู่แล้ว
แม่น
อืมเป็นหมักพริกหมักพาย ถือว่าอ้ายก็ได้ปลูกข้าวพังเนาะถือว่า อ่าประหยัดการต้นทุนอีก
กะประหยัดจอยสิว่ายามบ่มี
เออ ฮะจังใดเนาะอ้ายเนาะอยู่นำกันจักคน
ก็ปกติก็ สี่คนในครอบครัว
อื
ช่วงนี้ไปแตกแยกไปคือ
ม
สังคมเห็นนั่นแหละ
โดยโดย อ่าโอเคเนาะสนเนาะอ้ายเนาะอันจังใดก็เข้าไปห่มพุ่นกันก็ได้เนาะ
ไป ไปทาง ไปทางบ่แม่นซา
อ่า เลดพี่น้องเอ้ย
โอ้ก็
เออ อืมอืมอืม เดี๋ยวบ่อ้ายเดี๋ยวนี้ฮะ
คนเดียวแหละ ลูกเมียเพิ่นยังไปเฮ็ดไร่ใช้นาอยู่เพราะว่ากับปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะได้ไปเฮ็ดนา ยังบ่ทันแล้ว
อื
ความจริงเขาสิมานั่นอยู่นำผัดแนมเบิ่งเห็นหน้าไปเฮ็ดผัดพอกระเทิน
ม
เหลือกาตาเดียวอีก ก็เลย
โดยอาจังใดก็อ่าขอทักทายอันอ้ายนี่เนาะอ้ายเจ้าชื่อจังไง
ชื่อจอย
อ๋อไอ้จอยเนาะโดยจักปีแล้วอ้ายตอนนี้ฮะ
เจ้า ประมาณสี่สิบปีนี่แหละ
สี่สิบปี
เจ้า
โอ้โดยโดยอ่าเป็นจังใดคือได้อยู่ผู้เดียวเนาะก่อนหน้าเฮามาคือได้ อ่าอยู่นำกันหลายคนอยู่
ก็ ครอบครัวเพิ่นเข้าใจผิด คิด ดีว่า ไปข้างหน้าก็สิดีกว่าอยู่ทางหลัง
อื
แต่ว่า ข้อยเองก็ปล่อยให้ไปลำพัง
ม โดย
ไปนี่ก็ตั้งแต่ข้าวใดแหละตั้งแต่ข้าวไทยหุดหน้าพุ่น จนดำหน้าสิแล้วแล้ว
โดยโดย
แต่ว่ายังบ่แล้วเราผัดจะกลับคืนมาอยากลบเหล่าเต่าคืนมาหาผัว เพราะว่า
ตอนนี้บ่อ้าย
ก็ สองมื้อที่ผ่านมา เพิ่นก็ได้เสียมุกเสียใจกับเหตุการณ์ที่ว่าเพิ่นได้ไปแล้วก็เห็นในทั้ง
อื ม
ในใจเพิ่นลืมบ่ได้ลืมผัวนี่
โดยโดยโดย
ก็เลยเฮ็ดให้เรานั่น สำนึกแบบใดก็เลยลบลาวตาวขึ้นมา ก็พร้อมด้วยน้ำหูน้ำตาที่เราพากันมา
อ๋อ โดยอันตอนนี้น่ะเพิ่นอยู่ไสอันอ้าย
อยู่ใช่หน้าหนองแวง
นาหนองแวงอยู่ขึ้นอยู่เมืองหยังเนาะอ้าย
กาเมืองเฮานี่แหละเมืองอิหยังนี่
จำพรบ่
เมือง เมืองจำพรบ่
อ๋อโดยโดย
อยู่ทางพุ่น
อ่าลูกเต้าก็ไปนำกันเบิดเลยบ่
เออหากะไปได้สองมื้อปกติก็อยู่นำข่อยนี่แหละ
อ๋อปกตินี่อยู่นำเจ้า
เจ้า
อ๋อ
อยู่นำข่อย
โดยโดยโดย
บัดนี้แม่ไปพุ่นแม่เพิ่นคือฮอด ก็เลย
โดย
ไปอยู่นำแม่ซะก่อน
อืมอันว่าแม่แม่เพิ่นนั่น ไปย้อนจากเกิดจากสาเหตุหยังไง
สาเหตุที่ว่า อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันว่าสาเหตุที่ว่าแบบใดนั่นเพราะว่า ธรรมดาก็มีครอบครัวอยู่แล้วเพิ่นยัง ไปมีผัวคนใหม่อีก
อืมโดยโดย
มีความผูกพันไปทางอื่น
โดยโดยเอาง่ายๆจะคืออันเพิ่น อ่าติดเล่นน่ะไปกับคนอื่นประมาณนี้เนาะ
คล้ายๆไปว่าเราก็เป็นคนเจ้าชู้แน่
อ๋อ โดยโดยแต่ว่าเอ้ยเพิ่นนั่นเฮาก็มาเห็นอยู่เฮาก็ทักทายสบายดีเพิ่นอยู่เนาะแต่ว่าก็บ่ได้เข้ามานานเด้
<laughs> แม่น
อืมเพิ่นก็เป็นคนเว้าดีเว้าม่วนอยู่
อืม
อ่าโดยโดยอันบัดนี้ก็เลย อ่าผิดพลาดเนาะ ก็เลยผิดพลาดจากไป
ผิดพลาด
อ๋อ
คิดว่าไปทางอื่นประเทศเนี่ย
โดย
เขา มีอันนั้นอันนี้ก็แม่นอยู่มันหักเป็นของของเขาเนาะ
อืม
เห็นผัวอยู่ปัจจุบันบ่มีหยังมีแต่เหือแห้งกับหัวมุกหัวใจนี่แหละเฮ็ดให้กินให้ใช้
โดย อืมก็เลยอัน
สิ่งที่เคยมีมาก่อนมันก็เบิดไปแล้วของแนวอาศัยแห้งผู้เดียวนี่แบกหามมาโดยตลอดสิบกว่าปี
โดย
แข้งขานี่จนเจ็บปวดไปเบิดไปใช้กระทำมีแต่ย่าง
โดย อ่าเนาะอืมๆโดย
เมื่อยเริ่มเมื่อยแห้ง
อืมบัดนี้นั่นอ้ายนั่นอยู่คนเดียวตอนนี้นะ
อยู่คนเดียว
เออ
พังเบิ่งอีกจัก สามมื้อหรือสี่มื้อนี่แหละ มื้อเขาสิมานะคือว่า
อ๋อ
ก็เองนี่ต้องให้ไปเฮ็ดหน้าให้มันแล้ว จังมาว่ากันเรื่องไปเรื่องมาเนี่ยอะไร
อืมอันนี้นั่นคืออ่าทางเอื้อยเพิ่นนั่น อ่าติดต่อมาหาอ้ายแล้ว
มาแล้วกะ
อ่าติดโดยบัดนี้อัน
กับ
เพิ่นว่าสิฮวนคืนกลับมาหาอ้ายซั่นบ่
แม่นแท้
โอ้โดยโดยโดย อืมเป็นจั่งใดเนาะเพิ่นคือได้อยากกลับมาอีกอะโทษเด้อ
แค่ ก็บ่ฮู้คือกันตัวนี้น่ะข้อยบ่ทันได้ถามถึงย้อนว่าเวียกให้การหน้าบัด
อืม
ข้อยเองบ่อยากให้เคิก และวันนี้เราก็จะหยุดเวลาไว้ส่ำนั้น อยากมาอยู่นำผัวนี้เออคันว่าจิตใจยังอยากมาข้อยเองก็แนะนำว่า ให้น่าจะกะเฮ็ดให้มันแล้วซะก่อนกับแฟนคนใหม่ของเขา
อ๋อ
ก็ได้มาหาข้อยเช่นเดียวกัน
โดย
ก็มายอมผิดยอมแม่นกับปัญหาที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันแต่เวลาทันฉันนั้น ให้หน้ายังบ่หลายกะตาเดียวหน่อยๆเพชรมันแล้วแล้วบัดนี้เพราะว่าเรื่องของเรามันยังมีอีกหลาย
โดยโดย
ที่ต้องเว้าต้องคุยกันเพื่อความเข้าใจ
แม่นเราต้องแม่นต้องมาปรึกษาหารือกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะอ้ายเนาะ
แม่นเพื่อความถูกต้องต่อไปและก็กับปัญหาแบบนี้นะบ่อยากให้เกิดขึ้นอีก
แม่นอ้าย
ถ้าว่ามันสิแนวใดนี่ ต้องมีข้อผูกมัด ในระหว่างที่ว่า
โดยโดย
คนอยู่ใกล้คนนี่ คนผู้เก่าย่านเป็นคือเก่า
อืมเพราะว่าเพราะว่ามันได้เป็นเทื่อหนึ่งก็ย้านมันอ่าเป็นอีกเนาะ
และผู้ ผู้เสียมุกเสียใจแห้งที่สุดก็คือข่อยนี่แหละปัญหาตัวเก่าเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก
อื ม โดยโดย
เครื่องหนึ่งพี่เครื่องหนึ่งแล้วถ้าเบิ่งตัวเองอ่ะย่างไป
อื ม
คือลมพัดลมปลิวนี่มัน
โดยโดย
ก็เลย บ่จักเนียงแล้วอยู่ด้วยความมืดความมัวแต่หาก ลำพังชีวิตที่คิดใช่แต่ว่าลูกต้องสู้ต่อไป
อืมโดยอันลูกนั่นไล่ไล่นำกันจักคนนะอ้าย
บืนไป สามคน
อ๋อลูกนำกันสามคนพู้นเนาะ
นะ
ป๊า
ยิ่งสองชายหนึ่ง
โธ่ โดย
ผู้น้อยนั่นป้าเพิ่นขอไปเลี้ยงเพิ่นบ่เคยมีลูก ป้าเพิ่นผัด
โดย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 
หังมีดีได้เศรษฐีหน่อยก็ว่าแม่น
อืมอืม
แล้วเป็นคนใจพระเวท
โดยอ่าบัดนี้อันเราตามที่มาที่ไปจักหน่อยเนาะ อ้ายนี่เป็นคนบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไส
บ้านเกิดเมืองนอนเกิดอยู่บ้านอาหงกกเดืออะไรทาง ทางภาคไชโนไปหน่อยหนึ่งทางเล็กชิบปุ่นทางปุ่น
อ๋อมาแต่พุ่นบ่
เจ้านั่นคือบ้านเกิดเมืองนอน้
โอ โดยบัดนี้เป็นจั่งใดอ่า
ที่พูดแต่พวก
ได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นี่
การย้อนว่ามีครอบครัวนี่แหละครอบครัวผัด
อืม
อาศัยแต่แห้งผัวผู้เดียวแบกหามมา ก็เลยบ่ขึ้นบ่เกิน แต่กี้ก็
อืมเพราะว่าอ่าส่วนหลายอั่น มีแต่อ้ายเป็นคนรับภาระแม่นบ่
แม่
อื
เขาก็เป็นคนที่ว่าสนุกมาตลอดอยู่กับข่อยข่อยทุกข์แท้แต่
ม
ไผๆไปอยู่ใช้เขาก็เอิ้นแต่เล่านะว่าเป็นเจ้
แม่น
เล่าเป็นคนสนุก
อ๋อ
กินกับเล่นน่ะเป็นของเราบุญบัดใดงานบัดใด
โดยโดย คือไปทุกที่ทุกทางเลย
โดยที่ว่าผัวนี่บ่เคยห้ามแต่ผัวนี่บ่เคยไปทางไหน
อืม
ย้อนว่าความหักความแพง ใส่มุกใส่ใจในครอบครัวที่ว่าเออ ตัวใดบ่พอเสียออกไปก็บ่บ่อยากเสียว่าเพิ่นว่าไปเล่นไปกินแบบนั้นน่ะมันก็เฮาคนบ่มี
อืม โดย
ถึงแม้ว่าลูกเมียบ่คิดข้อยก็คิด ไปกินไปเล่นนั่นน่ะใช้เงินไปทางอื่นน่ะมันบ่อิ่มปากอิ่มท้อง
แม่นเนาะหนึ่งมาเราก็ อ่ามีครอบมีครัวแหละเนาะสิเว้าก็
ทุก ทุกแบบนี้อันนี้เป็นความตั้งใจที่ข้อยคิดได้
อื
เพื่อลูก
ม โดยโดยโดย
แม่นอยู่ถ้าว่าลูกอยากไปอยากมาเออตัวนี้ต้องไปเบิ่งเขา กินใจไอ้นั่นไอ้นี่นั่น ก็พอพาเขาไป
โดย
คอยนี่โอ้ยแล้วแหละบ่เห็นบุญเห็นงานแต่ว่าแต่หัวกระทบเข้ากันนี่
ตอนนี้นี่ อ่าอันเพิ่นจากห่างเหินอ้ายไปนั่น ได้จักเดือนแล้วอ้าย
พูดแล้วแต่เข้าไทยหุดหน้าก็สิประมาณ เกือบเดือนนี่ละมั้ง
อืมตั้งแต่ช่วงลงไถหุดนาพุ่นบ่
เดือน แม่น
อ๋อ
ข้อยเองก็เสียใจแห้งเป็น
โดยโดย
ที่บ่เป็นผู้เป็นคน
อืม
คำบ่ได้ยืนขึ้นบ่ได้นอนในกระหม่องกระบอน ไปหาอาศัยอยู่นำผู้นั้นผู้นี้อึดอัดใจก็พอแห้ง
โทษเด้ออ้ายอันเพิ่นมาถามเจ้าก่อนบ่หรือว่าเพิ่นไปหนีไปเลย
เพิ่นไปโดยที่บ่ได้บอกหรอก
อ๋อไปแบบบ่ได้กล่าวได้หยังสิบ่
อ๋อไปแบบ
อ๋อ
ไปให้ไทยกังบัดกังเมืองเห็นจนว่าเขาซามาแต่ทางอื่นแต่ว่าความจริงน่ะข้อยก็ฮู้เห็นอยู่ดอกว่าแนวใด
อ๋อ แต่ว่าทางอ้ายน่ะบ่อยากปากอยากเว้า
ย้อนว่าเมียนี่บ่เคยปรึกษาปัญหาที่เกิดขึ้นกับเรานั่นบ่เคยปรึกษากับผัว
ประมาณนี้เนาะ อื
ในเมื่อแนมเห็นในสิ่งที่ตัวเองต้องการน่ะอยากทิ่มความชั่วนี่ให้ผัวนี่
ม
เก็บงม แต่คิดว่าตัวเองนี่ไปบนถึกบนแม่นแล้ว เห็นเขาว่าแค่แน่มีอันนั้นอันนี้
อื
แต่ว่าเราบ่ได้คิดซะว่าเป็นเป็นของของเขา
ม
ถ้าโตไปเฮ็ดไปหาก็แม่นอยู่ไปอยู่นำเขาก็เขาก็ใช้โตแล้ว
อืม โดย
บัดอยู่นำผัวผู้ทุกข์ยากลำบากโตผัดสนุก
อ่า
สิบกว่าปีที่ผ่านมา บ่เคยบอกเคยว่าไหนๆถ้าว่าเมียต้องการ สุขหรือทุกข์แนวใดก็
อืม
ตามใจ
โดยบัดนี้นั่น
ทั้งๆที่ปัญหาที่เกิดขึ้นมาแบบนี้ก็หลายเทื่อหลายที่อยู่
โดย
แต่ว่าบ่เคยนักเคยหนาปานนี้
อืมอันนี้แบบจนว่าอันนั้นเด้อบัดนี้เนาะ
ข้อยเคยผ่านมาทุกๆปัญหาข้อยแก้ไขด้วยตัวข้อยเองได้ ทั้งๆนี้เราเป็นผู้สร้างขึ้นมาหากข้อยนี่แก้ไขได้เบิดครั้งนี้นะข้อยนี่
อืม
จนละจนลอย
โดยโดยโดย
จนว่าเอ้ยในใจนี่บ่ หาหมุดหาหมอไปบ่รอดดอกเมื่อยนอนอยู่ซื่อก็หันใจแต่บ่ทั่วท้อง
อืม โดยโดยโดย
คันแนวกินแนวอยากก็มีพอมีอยู่ หาก็พอได้กินแต่ว่า มันหนักเป็นเมื่อยเป็นได้บ่
อืมโดยโดยอ่ะโอเคเนาะอ้ายอันนี้ก็อ่าเฮาสิบ่ถามอ่าหลายปานใดเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
โดยโดยอาจสิถามพอคร่าวๆเด้ออ้ายเด้อ
เจ้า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 
อ่าอันนี้นั่น ที่ส้นที่เช้านี่ก็ยังโอเคอยู่บ่อ้ายฟ้าฝนตกอยู่บ่
เออก็โอเคดีอยู่บ่บ่ได้หัวดอกนี้นะครับ
หัวอยู่บ่ อืม
เป็นผลงานของบ่เตียงทองเพิ่นแล้ว
อืมแม่น
ที่ได้แนมเห็นว่าความทุกข์ยากเป็นแนวใดนี่เป็นเป็นมุกเป็นใจที่เพิ่นคิดเอาไว้ให้
โดย อ่า
ว่าเออต้องใส่อันนั้นอันนี้
โดยโดยบาดนี้อ้ายนี่
ผ้านี่แม่นเบิดแปดแผ่น
โดย
นี่แน่สภาพของเก่าเป็นอย่างที่ว่าตัวดีที่สุดแหละเนี่ย
อืม อ่าตัวตัวนี้แต่ก่อนหน้าน่ะเนาะ
ตัวนี้แหละที่มันยังอ่ะถือว่าดีที่สุดนี่นี่นี่
เออ
ธรรมดาเนี่ยโอ้ยกันฝนตกมาเนี่ยบ่ได้นอนแล้วคอยนั่น
โดย อื
นั่งกมกอยู่หั่นน่ะมันเปียกมันจืด
ม โดยโดย
ตุ่มหุ่มเอาลูกอยู่หั่นแหละ ลูกนอนเมียนอนไปหาขังหาบังให้เขา
ยันผ้าฝนตกมายันเปียกเนาะ
เปียกเขานอนบ่ได้
โอ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ความลำบากกว่า
ความเป็น
อากะยา
พ่อแล้วก็ความเป็น อ่าของเสาหลัก ถือว่า โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะอ้ายเพิ่นก็แต่ว่า
เฮ็ดไปนี่แหละ
อ่า โดยบ่คิดบ่คาดบ่ฝันเนาะอ่า
แม่น
อ่ามันเกิดแล้วก็ชุนที่เหลืออ้ายอยู่คนเดียวบัดนี้เนาะ
แม่น
ก็มีแต่รับในสิ่งที่เจอแล้วก็หาแก้ไขในช่องทางที่ให้มันแสงสว่าง เนาะอ้ายเนาะ
กำลังเริ่ม
โดยก็บ่ต้องคิดไปทางที่มืดมนเด้ออ้ายเด้อ
บ่ค่อยนั่น
โดยอันนี้คือ
เคยคิดแต่เฮ็ดบ่ได้ดอก
อ่า โดยบ่เฮามันยึดขึ้นอยู่ความพยายามเฮาเนาะโดยถึงเฮาสิได้เฮ็ดได้น้อย ก็บ่เป็นหยังขอแต่เฮาพยายามอะเนาะแต่ว่าอย่าไปคิดตรงที่อ่าเส้นไปมืดมนเนาะ
ก็
โดยไปทางที่มืดโดยเฮาก็
แม่นตัวนี้ ขอบมุกขอบใจนำตัวนี้
โดยโดย
ว่าความเว้าคำว่าจังซี่ถือว่าเป็นความฮักแพง
โดยอันนี้ก็
บอกเตือนกัน
อ่าคำเว้าคำจาเนาะส่วนหลายก็ไม่ได้ขึ้นนำคำเว้าคำจาแต่ก็คำเตือนใน อ่าให้ทางที่ดีเนาะอ้าย
แม่นแม่น หลายผู้หลายคน
โดยอันมันอ่า มันบ่มีไผดอกสิอยากให้มันอ่าแย่
แม่นแท้แม่นแท้นี่เป็นความจริง
อ่าแม่นแต่ว่ามัน อ่ามันเกิดมาแล้วเฮาก็
มันเป็นไปเองก็ว่าแม่นซะ
โดย
และจักแม่นขึ้นไปขึ้นมาคือเว้นคือกรรมอันใดก็
อืม
บางเทื่อก็พออยู่ไปเศร้าไป ความจริงแล้วนั่นข่อยในมีสิทธิ์เต็มร้อยที่ว่าที่เฮ็ดในใดก็ได้กับความผิดของเขาเบิดทั้งสองแต่ข่อยเฮ็ดบ่ได้ย้อนว่าลูกก็ยังน้อย
อื ม โดยโดย เดี๋ยวเนาะตกกลางค่ำกลางคืนมาไปหาอยู่หากินบ่อ้าย
ไปหาพอได้กินแล้วมันเมื่อยได้ปลาเทื่อละโตสองโตแล้วก็ยา
อืม โดยอันนี้ก็สิเป็นอ่าหมากพริกเนาะ
พริก
ปลาปลาแหลกแป้งนัวพี่น้องเอ้ย
ปลาแดก เกลือ
เออโดยโดยอันนี้อ้ายน่ะมา อ่ารับเผา
แกงเห็ดนั่นในหม้อฮะ
อันนี้บ่อ้ายรับเผาจ้างสวนอ้อยเขาเจ้าบ่
แม่น
อืมเพิ่นให้วันเท่าไหร่อ้ายนี่ฮะ
สหพัน
ต่อวันบ่
ต่อวัน
อืมโดยโดย อยู่นี่จักปีแล้วอ้ายนี่ฮะ
สามปี
หม้องนี่บ่
แม่น
อ๋อ
แลกกะทุกสิ่งทุกอย่างมันสิแจ้งสิใช้ไปเมื่อหน้าน่ะก็ต้องมาหากัน
โดย แม่นอันนี้ก็ต้องมาเว้านำกันอีกรอบหนึงเนาะอ้ายเนาะสิเป็นจั่งใดกะ
แม่น
โดยโดยอ้าจั่งใดก็หาสิผิดสิถูกสิตองก็คอยเว้าคอยจากันเด้ออ้ายเด้อ
เจ้ามือปรึกษานั่นก็สิให้มีนิสัยที่
<laughs> โดย แม่นเนาะ
โหดร้ายผิด
อ่า
แม่นอันใดมีแต่ว่าให้ใส่ชิดที่ถามคืน
แม่น
มือขอตกลงก็สิใส่หน่อยบ่หลายและ
โดย
ข่อยสิเป็นผู้ถามคืนเองกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างว่าผิดพลาดประการใดนั้น ที่ถามเขาซะก่อนแล้วคอยที่เป็นผู้แก้ไขให้มีหลายขั้นตอนกับปัญหาตัวนี้แก้ไขได้อย่างแน่นอน
โดยโดย ฮะโอเคเนาะสะอาดเนาะก็ถือว่า อ่าเรื่องราวก็สิประมาณนี้เนาะโดยเฮากลับมาทักทาย โดยโดยอันเป็นข้าวน้ำซ้ำปลาได้ฮะพออยู่พอกินอยู่บ่ตอนนี้ฮะ
ตอนนี้ก็ได้อยู่เทื่อนึงมานี่แหละมามื้อแรงหนึ่งหมื่นก็เบิด
อืม อืมก็สิได้มอบเงินให้เจ้านั่น อ่าเพราะว่าอยู่ตัวคนเดียวเนาะ
เจ้า
พอได้ซื้อปลาแดกเป็นนัว
เจ้า
อ่าใช้จ่ายแล้วก็เป็นกำลังใจให้
เจ้าเจ้าเจ้า
เนาะอ้ายเนาะ
เจ้า
โดยโดยอ่าอ้าย
อ่าอ่า สาธุ
โดยโดย
เงินกันหน่อยบ่หลายก็ เป็นแห่งมุก
อ่าโอเคพี่น้องเนาะก็ทั้ง อ่าบ่เชียงก็มอบเงินให้ อ้ายเพิ่นจำนวนหนึงพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นได้ซื้ออยู่ซื้อกิน เพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยสู้ๆต่อไปเนาะ
เอ้ย เมื่อย
สิจังใดแหละเนาะ
แม่น
โดยโดย
คนมากอ่ะ
อย่างน้อยถึงที่เฮาจะเป็นแบบนี้แต่ว่ามีคนให้กำลังใจ เฮาก็ยังสู้ต่อไปได้อ้ายแม่นบ่ล่ะ
ไป
ถ้ามีคนมาซ้ำเติมจังซี่มันอ่าจังใดอ้ายก็
มันก็
จังใดก็เนาะ อ่าจิตใจก็มันสิท้อย่อลงแล้วก็คิดตำลงเขาถึงมันก็สิไปอีกแบบหนึง โดยจังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้ออ้ายเด้อโดยอ่าเฮาขอตัวเดินทางก่อนนำบัดนี้เนาะ
เจ้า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 
โดยโดยอ้ายสบายดีพี่น้องนะอ้าย
เจ้าสบายดี
โดยอ้ายเฮากลับกันเด้ออ้ายเด้อ
เจ้าเจ้า
โดยโดย
ช่วงท้าย
อ่าโอเคพี่น้องเนาะก็ อ่าเรื่องราวก็สิ คร่าวๆก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ครอบครัวแตกแยกพี่น้องเนาะ บ่มีไผอยากให้มันเกิดดอกพี่น้องเอ้ย เพราะมันเกิดแล้วก็ต้องรับให้ได้ โอ้ย ที่ส่วนที่เศร้าเพิ่นพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ อ่าผู้เดียวพี่น้องเนาะ เมียก็ ผิดคิดไปที่ทางบ่ดีนะพี่น้องเนาะตามไปทาง อ่าครอบครัวใหม่ โดยตอนนี้เพิ่นก็ถือว่ามุกมุ่นอยู่คนเดียวอ้ายเพิ่นก็ดีแต่ว่าจิตใจ อ่าเข้มแข็งพี่น้องเอ้ย โดย ก็ทางอ้ายเพิ่นก็ว่าอีกจักสองสามวันเพิ่นว่าพี่น้องเนาะแต่ทาง อ่าเมียเพิ่นเนี่ยว่าสิกลับตาวคืนมาหาเนี่ยพี่น้องเนาะแต่ว่าทางอ้ายเพิ่นก็สิ อ่าปรึกษาหารือ อ่า เว้ากันใหม่อีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะเพราะว่ามัน อ่ามันเป็นไปแบบนี้เราก็ต้องปรึกษากันแบบให้ชัดเจนกว่านี้อีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย โดย มาเชียงกะมาเวะมาเด่นน้ำเพิ่นพี่น้องเนาะก็เป็นเรื่องราวก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย โดยที่มาที่ไปเพิ่นเนาะ อ่าส่วนที่ชาวเพิ่นก็ปลูกหมากพริกหมากเขือหมากพายพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยผู้เชียงก็ช่วยเหลือเบื้องต้นอ่าอ้ายเพิ่นไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะจำนวนห้าสิบพันกีบพี่น้องเอ้ยพอได้การใช้จ่าย อ่าในครอบครัวพี่น้องเนาะ พอได้ซื้อปลาแดกเป็นนัวเนี่ยเรากัน โดยโดยอ่ะจังไดกาบ่เสียงก็เป็นกำลังใจให้อ้ายเพิ่นพี่น้องเนาะสู้ๆต่อไปพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคสับพี่น้องเนาะบ่เสียงก็สิขอ อ่าโตลุนทางก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะเรื่องราวของอ้ายเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะที่บ่เสียงได้มาถ่ายทำให้ อ่าพ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับได้ชมนํกันพี่น้องเอ้ย โดยจังใดก็บ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามากดติดตามได้รับชมได้ให้กำลังใจบ่เสียงโดยมาตลอดพี่น้องเนาะ โดยถ้าหากว่าบ่เสียงพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษและขออภัย อ่าพ่อแม่พี่น้องเฮาเด้อเนาะ โดยอาจังใดก็มื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงก็สิได้ลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบมาเจอในคลิปหน้าของบ่เสียงอีกต่อไปพี่น้องเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮากันเบ้อสุขุสุขคนเด้อพี่น้องสบายดี